สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมเซลแอนแอนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับผม และอีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง นะครับผม วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผม เป็น YANMAR EF สี่ เก้า สี่ ที นะครับ คันนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้าแล้วก็มีผานหลังให้นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับยางหน้าคู่ใหม่ครับ <coughs> ตัวรถสภาพสวยๆครับผม เยอะไม่ซึมไม่รั่วครับ YANMAR EF สี่ เก้า สี่ ที คันนี้ถ้าหากคุณลูกค้ากำลังมองหาร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับคุณลูกค้านะครับ ดูด้านหลังครับผม ระบบไฟติดทุกดวงครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผมไฮดรอลิกดีนะครับคันนี้ ถ้าหากคุณลูกค้าสนใจนะครับ รถคันนี้มาในราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม จะส่งฟรี สามร้อย กิโลแรก แล้วก็มีค่าแนะนำให้จากทางร้านอีก ห้าพัน บาท หรือว่าลูกค้ามาซื้อด้วยตนเองไม่มีค่านำพา ทางร้านเราจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีนะครับ ทางร้านเราจะโอนกรรมสิทธิ์ให้ฟรีครับผม แต่ให้ช่างขับให้ดูนะครับผมอ่ะช่างขับครับ เครื่องนิ่มๆสตาร์ทติดง่ายๆนะคันนี้ ว่าจะเป็นงานสวนงานไร่ครับ จัดให้ได้ครับผมคันนี้ไม่หอนครับผม ระบบเกียร์ดีครับ ถ้าหากคุณลูกค้าสนใจรถ YANMAR EF สี่ เก้า สี่ ที คันนี้นะครับผม ติดต่อมาที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับ แล้วก็ไปติดตามในช่อง YouTube บัวสอนอำพร Channel นะครับผม แล้วก็ช่องเซลมดรถไถมือสองอีกหนึ่งช่องนะครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ